น้ำท่วมยังไม่จบ เตือนฝนตกเพิ่มจากอากาศแปรปรวนต้นเดือนพฤศจิกายน หกแปด กรมอุตุนิยมวิทยาได้เตือนว่าอากาศแปรปรวนจะเปลี่ยนแปลงในช่วงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ถึง สอง พฤศจิกายน หกแปด ซึ่งทำให้มีฝนตกเพิ่มขึ้นบางพื้นที่มีฝนตกหนักปัจจุบันไทยยังมีอุทกภัยฝนตกหนักและน้ำล้นตลิ่งในพื้นที่ สิบสี่ จังหวัดกระทบประชาชนกว่า หนึ่งแสน ครอบครัว เตือนประเทศไทยจะมีอากาศแปรปรวน สุกัญญานียวินชาญอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศเตือนว่าในช่วงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ถึง สอง พฤศจิกายน หกแปด ประเทศไทยตอนบนและภาคใต้ตอนบนจะมีสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสุพรรณบุรีลพบุรีสระบุรีเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรระนองพังงาและภูเก็ต ขอให้เกษตรกรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตร รวมทั้งดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนตกและระวังอันตรายจากฝนตกหนักซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมได้ในบางพื้นที่ การพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตร สามสิบเอ็ด ตุลาคม ถึง หก พฤศจิกายน หกแปด เหนือ เร่งเก็บเกี่ยวผลผลิตก่อนฝนตกระวังโรคพืชที่เกิดจากเชื้อราหลีกเลี่ยงการตากผลผลิตไว้กลางแจ้ง อีสานดูแลการระบายน้ำในแปลงให้พร้อมใช้งานระวังโรคระบบทางเดินหายใจในสัตว์เลี้ยงหลีกเลี่ยงการใช้เครื่องจักรในพื้นที่เกษตร กลาง เร่งเก็บเกี่ยวผลผลิตในพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมระวังโรคผลเน่าในผลไม้หมั่นทำความสะอาดโรงเรือนเลี้ยงสัตว์ ตะวันออก พรวนดินเพื่อปรับปรุงโครงสร้างดินระวังโรคพืชที่เกิดจากเชื้อราควรฉีดสารป้องกันเชื้อราในไม้ผล ใต้ ควรเว้นการกรีดยางในวันที่มีฝนตกระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากระวังโรคพืชที่เกิดจากเชื้อรา ฝนจะตกหนัก หนึ่งถึงสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เหนือ ตากกำแพงเพชรพิษณุโลกพิจิตรเพชรบูรณ์ อีสาน หนองบัวลำพูชัยภูมิขอนแก่นมหาสารคามนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษ กลาง นครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสุพรรณบุรีสิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยาพระบุรีสระบุรีกาญจนบุรีชบุรีนาคมสมุทรสงคราม ตะวันออก นครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราสระแก้วชลบุรีระยองจันทบุรีตราด ใต้ เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสงขลาลานราธิวาสระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังศูนย์ สถานการณ์อุทกภัยปัจจุบัน ฝนตกหนักและน้ำล้นตลิ่ง กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเปิดเผยปัจจุบันมีสถานการณ์ในพื้นที่ สิบสี่ จังหวัดได้แก่พิษณุโลกสุโขทัยพิจิตรนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองสุพรรณบุรีพระนครศรีอยุธยาปทุมธานีนนทบุรีนครปฐมอุบลราชธานีรวม สี่สิบเจ็ด อำเภอ สามร้อยเจ็ดสิบสาม ตำบล สองพันสามร้อยแปด หมู่บ้านบ้านเรือนประชาชนได้รับผลกระทบ หนึ่งแสนหนึ่งห หมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ครัวเรือน สี่แสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยยี่สิบหก คนมีผู้เสียชีวิต สิบสาม คนในจังหวัดพิษณุโลก หนึ่ง คนจังหวัดพิจิตร หนึ่ง คนพระนครศรีอยุธยา สิบเอ็ด คน ด้านสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ สทนช เตือนว่าระยะนี้เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก โดยระบุว่าจากการติดตามการคาดการณ์สภาพอากาศพบว่าจะมีฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคใต้ มีพื้นที่เสี่ยงต้องเฝ้าระวังสถานการณ์ในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ถึง สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แยกเป็น พื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมขังในเขตชุมชนเมืองที่เกิดน้ำท่วมขังเป็นประจำ เนื่องจากระบายน้ำไม่ทันในพื้นที่กรุงเทพมหานครเขตคลองเตยเขตดินแดงเขตบางกะปิเขตบางนาเขตประเวศเขตพระโขนงเขตลาดกระบังเขตวังทองหลางเขตสวนหลวงและเขตห้วยเขืองและจังหวัดสมุทรปราการอำเภอเมืองสมุทรปราการอำเภอบางบ่ออำเภอบางพลีและอำเภอบางเสาเทง พื้นที่เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มและน้ำท่วมขัง ดังนี้ ภาคเหนือ หก จังหวัดได้แก่จังหวัดเชียงใหม่อำเภอดอยเต่าจังหวัดกำแพงเพชรอำเภอเมืองกำแพงเพชรอำเภอขานุวรักษ์ศรีอำเภอคลองขลุงอำเภอคลองลานอำเภอโกสัมพีนครอำเภอปางศิลาทองและอำเภอพรานกระต่ายจังหวัดตากอำเภอเมืองตากอำเภอพบพระอำเภอวังเจ้าอำเภอสามเงาและอำเภออุ้มผางจังหวัดนครสวรรค์อำเภอโกรกพระอำเภอแม่เปิลอำเภอแม่วงและอำเภอลาดยาวจังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอหล่มเก่าจังหวัดอุทัยธานีอำเภอทับทันอำเภอบ้านไร่อำเภอลานสักอำเภอสว่างอารมณ์และอำเภอห้วยคด ภาคตะวันออกเฉียงเหนือสี่จังหวัดได้แก่จังหวัดชัยภูมิอำเภอเกษตรสมุบูรณ์จังหวัดนครราชสีมาอำเภอด่านขุนทดอำเภอปากช่องอำเภอวังน้ำเขียวอำเภอสูงเนินและอำเภอเสิงสางจังหวัดบุรีรัมย์อำเภอโนนดินแดงจังหวัดสุรินทร์อำเภอปราสาท ภาคกลาง สิบเอ็ด จังหวัดได้แก่จังหวัดกาญจนบุรีอำเภอทองผาภูมิอำเภอไทรโยคอำเภอบ่อพลอยอำเภอพนมทวนอำเภอศรีสวัสดิ์อำเภอสังขละบุรีอำเภอหนองปรือและอำเภอห้วยกระเจาจังหวัดราชบุรีอำเภอปากท่อและอำเภอสวนผึ้งจังหวัดปราจีนบุรีอำเภอกบินบุรีจังหวัดสระแก้วอำเภอเมืองสระแก้วอำเภอคลองหาดอำเภอตาพระยาอำเภอวัง